สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอังคาร ที่ 12 มีนาคมพุทธศักราช 2567 ครับ เรามาอยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ 12:25 น.โดยประมาณนะฮะ นี่นะสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ด้านหน้าอาคารสถานีนะฮะ ด้วยสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นนะฮะ เปิดใช้ให้บริการนะครับตั้งแต่ ปีพุทธศักราช 2459 ครับในรัชสมัยของ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ นี่ก็มีรถเมล์สาย 29 นะฮะ ไทยสมายบัสนะฮะคันนี้ อายุ100 กว่าปีแล้วนะครับกรุงเทพหัวลำโพงก็ยังเป็นต้นทางและปลายทางของ ขบวนรถชานเมืองขบวนรถธรรมดาพิเศษชานเมืองและขบวนรถพิเศษท่องเที่ยวพิเศษนำเที่ยวนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT รถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เข้ามากันที่ในสถานีนะครับ ก็เป็นโถงพักคอยผู้โดยสารฮะ ด้านในโถงชานชาลาแล้วนะฮะตอนนี้ มีรถจักรเก่าๆนะฮะรถจักรไอ้น้ำและหัวรถจักรดีเซลนะครับจอดอยู่ด้วย ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 7 ครับรถธรรมดาขบวนที่ 211 ปลายทางตะพานหินครับ ALSTHOM 4125 สีใหม่นะฮะ ขบวนรถจอดเวลาออกนะครับ เวลา 12:55 น.นี้ได้ ALSTHOM 4125 สีใหม่จากธนบุรีนะครับ สีแจ่มว้าวเลยนะ 4125 ครับ ขณะนี้เวลา 12:35 น.ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 986 986 จากสุไหงโกลก เข้าถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงชานชาลาที่ 9 ครับ จะเป็น ALSTHOM 4134 ครับ ขบวนนี้รับส่งเฉพาะ สินค้าวัตถุเท่านั้นนะครับ ไม่รับส่งผู้โดยสารนะถึงแม้ว่าจะอยู่ในรูปแบบของตู้รถพ่วงโดยสารนะ ถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงในชานชาลาที่ 9 ครับ ปิดท้ายด้วยบพห1102ในชานชาลาที่ 8 ครับ ขณะนี้ริ้วขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่ 279 279 ปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ช่วงเวลา 13:10 น.ลงเทียบขบวนรถในชานชาลาที่ 8 คันนำของขบวน 279 ในเที่ยววันนี้ 1240 ครับ บวกกับ ALSTHOM 4125 สักหน่อยนะ โอ้โห สวยงาม เข้าไปแล้วฮะ รับผู้โดยสารนะครับ ชานชาลาที่ 9 ครับบชส 1364 พร้อมด้วย GK 4015 ครับ ลงเทียบรับขบวน 986 นะฮะ คุณปู่ GK นะ โอ้โห แหมสุดยอดครับ พลังของหัวรถจักรยุค 70 นะนำเข้ามาเมื่อปีพุทธศักราช 2507 ครับ ปีนี้ปีที่แอดมินกำลังถ่ายนะ 2567 ก็ครบรอบ 60 ปีนะ ถ้าเป็นคนเป็นมนุษย์อย่างพวกเราก็คงเกษียณอายุราชการกันแล้วนะ อันนี้ก็ยังทำงานกันเลยนะ GK ครับ หนึ่งริ้วขบวน 986 ออกไปแล้วครับ หนึ่งริ้วขบวน 986 ออกไปแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้ ALSTHOM 4134 รถจักรของขบวน 986 นะครับ ที่ทำมาจากชุมทางหาดใหญ่ ก็กลับบางซื่อครับ ขบวน 211 นะ ALSTHOM 4125 สีใหม่แจ่มมากๆเลยนะ สีจากธนบุรีนะครับ ขณะนี้เวลา 12:55 นาที ได้เวลาขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 211 211 เส้นทางรถไฟสายเหนือปลายทางตะพานหิน ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงแล้วครับ ท้ายของขบวน 211 ครับ บทพ 5 ครับ ฝั่งชานชาลาที่ 12 มีริ้วขบวนรถจอดอยู่ด้วยนะครับ เป็นริ้วขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 371 371 ไปทางปราจีนบุรีนะครับที่เวลา 17:40 นาทีซึ่งในริ้วขบวนนะครับมีการพ่วงนี้โดยนะ รถบชส.ป รถนั่งปรับอากาศชั้นที่ 3 ครับชั้น 3 แอร์นั่นเองนะซึ่งเป็นของหายากเลยนะครับ บางท่านก็ยังคงไม่ทราบนะฮะว่า รถไฟไทยเรามีชั้น 3 แอร์ด้วยนะนอกจากชั้น 3 พัดลมเนี่ยนะเขามีชั้น 3 แอร์ด้วยนะครับแต่ว่าหายากนะ คงแค่ขบวนนี้ขบวนเดียวนะครับ มากันต่อที่ชานชาลาที่ 8 ครับขบวน 279 รอเวลาออก 13:05
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาประมาณ 3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถถึงที่ชานชาลาขบวนที่ 279 กรุงเทพปลายทางบ้านคลองลึก เที่ยวกำหนดเวลา 13:05 น.จอดเทียบขบวนถึงชานชาลาที่ 8 ออกจากสถานีกรุงเทพ ครับ
ชานชาลาที่ 7 ครับริ้วขบวนรถ ชานเมืองขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 207 นะรถธรรมดาที่ 207 ปลายทางนครสวรรค์ช่วงเวลา 14:10 น.ลงเทียบรถในชานชาลา ที่ 7 ครับนี่นะ ซึ่งได้พ่วงรวมกับริ้วขบวน 379 มาด้วยนะครับ อ๋อริ้วขบวน 391 นะขออภัยครับ ยาวเลยนะครับประมาณ 12 คันนะฮะ ลงเทียบขบวน 207 เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ขบวน 279 ก็ออกนะ ชาวต่างชาตินะเดินทางปลอดภัยครับขบวน 279 ออกต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงแล้ว ริ้วขบวน 391 ไปทางชุมทางฉะเชิงเทรา เวลา 16:55 น.ครับ ริ้วขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่ 391 391 ไปทางชุมทางฉะเชิงเทรา เที่ยวเวลา 16:55 น.ลงเทียบรถในชานชาลาทางที่ 8 ครับ ผมเทียบริ้วขบวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 2 ริ้วขบวนเลย 207 และ 391 ครับ GA 4560 ครับ ลงเทียบชานชาลาที่ 7 ทำขบวน 207 ปลายทางนครสวรรค์ครับ 207 ครับ GA 4560 ขบวน 207 รอเวลาออก 14:10 นาทีครับ ขณะนี้เวลา 14:10 นาที ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 202 202 จากพิษณุโลก เข้าถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ ฮิตาชิ 4518 ขับขบวนนะฮะ กฟผ 1015 ครับ ถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงตามเวลาครับ ขบวน 202 202 จากพิษณุโลกครับ
โปรดทราบท่านที่มารอรับเที่ยวบินของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถอิสลางขบวนที่ 280 จากบ้านคลองลึก โปรดเข้ามารับได้ในชานชาลาที่ 10 ขณะนี้ขบวนรถอิสลางขบวนที่ 280 จากบ้านคลองลึก จะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 10 ขอบคุณครับ
ขณะนี้เวลา 14:05 น.ตามมาติดๆกับท้ายขบวน 202 เลยนะครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 280 280 จาก ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับเข้าปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงวันนี้ล่าช้าไป 120 นาทีพอดีเป๊ะเลยนะครับ เนื่องจากว่าชุดรถนั้นมีปัญหาตั้งแต่ต้นทางนะแต่ว่าสามารถซ่อมแก้ไขได้นะฮะ ก็ส่งผลให้ขบวนนี้ล่าช้าไป 120 นาทีเลยครับ ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงแล้วครับขบวน 280 ครับ มาถึงแล้วนะครับก็กลับเข้าโรงนะฮะ นี่เลขสวยมากเลยนะ 1111 ตอนนี้ GK 4015 พร้อมด้วยบชส 1364 ครับลงเทียบชานชาลาที่ 9 รับริ้วขบวน 202 202 จากพิษณุโลกครับ ริ้วสวยงามครับขบวน 202 นะฮะ GK 4015 ครับดึงริ้วขบวน 202 มาแล้ว ชานชาลาที่ 7 J4560 ขบวน 207 ปลายทางนครสวรรค์ครับ บชส1342คันสุดท้ายครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่207 207 ปลายทางนครสวรรค์ออกจากทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่234 234 จากสุรินทร์ ถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ ALSTHOM 4224 ซึ่งทางฝั่งด้านโน้นนะขบวน368 368 จากชุมทางฉะเชิงเทรา เข้าถึงเช่นกันครับ368 ถึงนะ368 ถึงแล้วก็ขบวน234 ถึงด้วยนะครับ ถึงริ้วขบวน 202 จาก พิษณุโลกออกมาแล้วนะครับ ซึ่งริ้วขบวน 202 นี้ จะทำเป็นขบวน 379 ในช่วงเย็นนะครับ 379 ปลายทางชุมทางฉะเชิงเทรา Hitachi 4518 ของขบวน 202 ครับ ออกไปแล้วนะฮะ สวยงามครับ นั่นก็แสดงว่าวันนี้นะแอดมินมาที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง เจอรถหัวรถจักรนะฮะ4สหายเลยนะครับ GK ALSTHOM GA และ Hitachi นะฮะสี่กษัตริย์เลยทีเดียว ก็คุ้มนะที่มากรุงเทพหัวลำโพงในวันนี้ครับ กับ อากาศที่ร้อนมากๆเลยนะ เกือบแตะ 40 องศาเลยนะครับ ร้อนมากๆเลยนะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจัดได้ลงครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ